ล่าสุดนะครับ สลิงราวกันตกขาด ขาดไปฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับหย่อนๆนะครับ แต่ก็ ยกได้นะครับ นะครับ อันนี้ปุ่มนะครับ ดูครับว่ามันจะขึ้นนะครับ ขึ้นครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ แต่สลิงขาดครับหย่อนครับ นะ หลุดออกจากเสาตัวนี้นะครับ มันต้องตึงๆเหมือนฝั่งนี้นะครับ